และแล้ววันนี้เราก็ขายขี้ยางแล้ว เนี่ยได้แค่นี้แหละ เออเจ้าบอกคุณเออมาเล่ตะลวง อุตราตัดตั้งสองอาทิตย์ตัดมั่งหยุดมั่งแต่ว่า ใกล้จะมั่ง แต่ก็โอเคอยู่ พอได้ซื้อปลาลัง <laughs> ดีกว่าอยู่เปล่าๆถ้าอยู่เปล่าๆไม่ได้เลยนี่ ตัดไปเลยยากครับ นี่เก็บเศษตัดต่อแล้วเรา ตัดระยะหลังไปเลย ตามมาเห็นดูต้นยางไม้ๆนี่ เราตัดสี่เช้าเราหยุดวันหนึ่งอันนี้ได้สามเช้าต่อเช้าอีกวันหนึ่ง เลยแต่ย้อยตบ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  ยางเราโรยเลย งานเห็นไหม แควกเก็บเกล็ดตัดเลยเรายกขึ้นตีสองครึ่งวันนี้ <laughs> กับเราเอาแต่ ในป่ายางเรามันมีหลายอย่างไง ไอ้ขี้ยางมันกินไม่ได้ต้องไปขายก่อน แต่ถ้าอดนะมาเก็บยอดเกลียงเก็บหน่อไม้ไปลวกที่ได้อยู่ นี่เนี่ยหน่อไม้เรา เราอยากปลูกกันนี่ อันนี้ไว้โคนไว้โคนไว้ไว้ไว้ให้มัน สร้างหน่อหน่อยตัดจนไม่มีหน่อตัดแล้ว หน้าตรงกลางกันของเราปลูกยอดเกลียงไว้ต้นเล็กต้นใหญ่เราปลูกทุกปีนี่ปีก่อนได้สองร้อยต้น <laughs> เฮ้ย ปันปลือกันมั่งอ่ะ อืม เลข่าวอีกหนึ่งไม่ว่า เฮ้ผมว่าทนายตั้มนี่อาการหนักหนักจริงทนายตั้มนี่ โอ้ โดนหลายเรื่อง นู่นนี่นั่นรุม เห็นว่าลุงพลมันเจมกันลาวเอ้า นั่นเลย ผมว่าหนักทนายตั้มนี่ไอ้ตรงตรงกลางแกลาวนี่ ถูกรุม เห็นเหมือนลุงพลมาร่วมเจมด้วยลาว กับชูวิทย์ เห็นว่านะเห็นว่า โอ้ของจริงเป้ทีนี้ อืม หนักหนักอาการหนักอยู่แต่ชูวิทย์ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะแกโอ้แกแกก็ปล้ำจังเหมือนเลยแกโดนรุมไหล <laughs> โดนรุมจัง <laughs> แต่แกว่าแกไม่กลาดดิ แกแกไปหน้าอย่างเดียวแกไม่ต่อยไม่มีเกียร์ต่อยหลังเขาแกเออต่อยหลังไม่มีแกรุนอย่างเดียวรุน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  เอาของจริงเป้เห็นว่า เคยอ่านกับแกแล้วเออเห็นภูมิใจไทยไปฟ้องแกมาอ่านผมนั่งเลอยู่เอออ่านอ่านในไปฟ้องศาล ว่าใส่ร้ายป้ายสีพรรคภูมิใจไทยทำให้พรรคภูมิใจไทยเสียหาย <laughs> เอ๊ะ นึกว่าจะได้ขึ้นศาลกันอร่อยเลยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นออก แต่ไม่แกมีทนายรอยใช่ปะทนายอนันตชัยนั่นรอยจริงเลย <laughs> ไอ้นี่ผักกรูดเราผักกรูดเราเรา ปลูกไว้ปีก่อนไม่ได้รดน้ำ <laughs> แล้งแห้ง แต่แต่พอพอได้ลวกที่อยู่ นั่งยอดยอดเกลียงมั่งผักกรูดมั่งมาป่ายางพอได้ลวกที่อยู่ยอดเกลียง ผักกรูดหน่อไม้ เอ้พอได้กินนะปลูกไว้ปลูกไว้มั่งแต่ในป่ายาง อันนี้มันแห้งเฉยๆเดี๋ยวหน้าฝนนี่เขียวปึ๊บพอได้เก็บยอดลาวไม่ใช่ไปขายเลยเนี่ยเอาไปเอาไปกินนี่เอาไปกินกับแจกนี่ของผม <laughs> ขายได้กี่ยางไปกี่ยางกินไม่ได้ อ่าแต่แต่พอขายเสร็จเราเราไปลาดเลยเราไปได้ซื้อปลาลังมั่งซื้อลูกหมูมาต้มมั่ง เผลอๆว่าได้ซื้อ วัวมาต้มอ่าร้อยแล้วต้มใบม่วง ใบม่วงเราก็มีเดี๋ยววันหลังผมตายเลยผมปลูกไว้จังนี่ใบต้นม่วงนะ <laughs> ปลูกไว้ต้มวัวโดยเฉพาะเลยปกติ <laughs> ไม่แล้วต้มวัวอากาศยอดม่วงไม่โรย อันนี้ ต้องต้องใส่ยอดม่วงแล้วเปรี้ยวแล้วอ่อยตอนนี้แล้วข้าวไม่ต้องกินนะ นั่งรอต้มไม่เปื่อยก่อนข้าวไม่ต้องกินพอเหนื่อยเต็มที่แล้วไอ้ยา ได้แรงอกนี่ เอ้ยจริงได้แรงอกจริงไง ถ้าต้มม่วงไอ้ต้มวัวใส่ยอดม่วงนี่โอ้มันร่อยดิ <laughs> นี่เอาปลูกไว้จังเหมือนกันเลยเนี่ยสับหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ถ่ายให้เลย ไม่ใช่ปลูกแต่แต่แต่เรียนผมผมปลูกยอดม่วงเอา <laughs> ปลูกปลูกหน่อปลูกปล่อยอะไรแบบนั้นเลย <laughs> ผมเก้อเก้ออยู่เหมือนเลย เนี่ยวันนี้ก็ใส่ถุงมังคุดแล้ว ภารกิจผมเข้าออฟฟิศวันนี้ใส่ถุงมังคุดใส่ทักสามร้อยวันนี้ ไม่ไรตำวันนี้ใส่ทักสามร้อยเพราะเครื่องตัดหญ้าปัง ยังไม่พาไปร่มที ใส่ทักสามร้อยเว้นวรรค วันเที่ยงเที่ยง ไปเลยข่าวก่อนมาเล่าให้ฟังใหม่ <laughs> แต่แต่ เห็นนายเอ็นดูทนายตั้มจนอินโดนไอ้ยาโอ้ เฮ้ยแล้วต้นต้นรู้ว่าโมว่าว่าพรรคไหนได้เป็นรัฐบาลนะ ผมเช็คเลยเร็ว เพื่อไทยก็มาแรงแต่แต่แต่ไม่รู้ปันปรือเห็นณัฐวุฒิมาณัฐวุฒิไปดีเบตเมื่อวาน โดนยำเรื่องจำนำข้าวไถไปไม่ค่อยออกเหมือนกันเลยอย่าแหลงเรื่องโกเลยณัฐวุฒิว่าแหลงเรื่องใหม่กันมั่งเออเห็นดูณัฐวุฒิแล้วแต่ณัฐวุฒิแกอยู่เป็น <laughs> แกทำงานแกได้เบี้ย <laughs> เราเราตัดยางไม่ได้เลยนี่ว่าตัดซื้อนาฬิกาปาร์ตี้ทักตาได้ทักเรือนแยกตัด ทักเรือน นายรองปันหวานายได้ซื้อไอ้ไตรโก้ <laughs> ไปลาตาวังไปตาวังได้ซื้อไตรโก้ทักเรือน ไม่ร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ร้อยต้องซื้อปาร์ตี้เลยผมตัดยางนี่แหละ ตัดยางอย่างเดียวดิตัดทั้งสองปีเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ดูดิ ได้ได้หกล้านไหมได้ซื้อปาร์ตี้ทั้งทีจ่อยยอดแล้วจ่อยเสร็จเรามาตัดยางต่อ <laughs> น่าน่าอีโรย จริงๆไงไกวควันไม่ปาร์ตี้มันอยู่บนปรือว่า เนี่ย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 เก็บเดี๋ยวนี่แหละที่ว่าไม่หยุดวันนี้เก็บยางเกร็ดเอาเราตัดต่อ <laughs> ไปซื้อปาร์ตี้ใจเหมือนทนายตั้มสักที มันน่าโรยจริงไงแต่ว่าเออเอาแต่ครับผมผมตัดตลอดผมตัดเอาตัดไม่ยางไม่ยางกับคนแน่นอนเลี่ยงกันเอาแต่ครับผม <laughs> นี่แหละ แต่ก็แววดีเนี่ยตัดหญ้าโอ้สวยเหมือนเลยป่ายางผมไม่ใช่มีแต่ขี้ยางผมบอกแล้วผมไม่ใช่คนตกเรก <laughs> แลกเอาไปปลางโม้ไปปลางอย่างอื่นผมก็ทำ นั่นแหละไอ้นี่ศาลาพักใจผมว่างๆก็มานอนอยู่ตรงนี้แหละแต่ยุงโกพี่ตายต้องขอไว้ เพราะป่ายางยุงเยอะนี่ไอ้ยุงยุงลายกัน ไอ้กลางคืนมันไม่ มันไม่มีเลยแต่ถ้า มายุกขึ้นสายมาตัดหัวรุ่งนะพอเช้าปั๊บว่าเตรียมตัวแล้วรุงยุงตอมมันโอ้ย เนี่ยเดี๋ยวกลับไปเข้าออฟฟิศแล้วใส่ถุงมังคุดวันนี้ตั้งเป้าสักสองร้อยถุงอ่าสองร้อยถุงพอนี่พอพอปิดจากปิดจาก